สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่แอน
อ่าตอนนี้เราก็ยังอยู่กันที่โทมามุนะคะ
ใช่ค่ะ
ฮอกไกโดนั่นเอง ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีก่อนนะคะ
ไทย แอร์เอเชียเอ็กซ์ค่ะ
บินตรงสู่ซัปโปโรทุกวันเลยนะคะอ่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพา
เราจะพามาทำกิจกรรม
ที่เก่า
Outdoor Center นะคะ
Outdoor Center ที่นี่นะคะ ของ Hoshino Resort เนี่ยเขาจะมี Outdoor Center ซึ่งจะมีกิจกรรมมากมายอย่างเช่น
นี่อันนี้นั่งแพยาง
อืม
banana boat ขับ snowmobile แล้วก็
เออ นะคะ
snow buggy
Snow buggy นะฮะหลายอย่างค่ะนี่อันนี้เท่าที่เห็นนะฮะซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะ
ใช่
เราจะพาน้องเกรซน้องกายมามาขับอันนี้ ซึ่งเป็นของเด็ก นะ
ใช่ค่ะ
โอเค เดี๋ยวดูซิว่าน้องเกรซน้องกายจะไหวไหมแล้วเบบี้เกรซขับไหมฮะ
ไม่ขับค่ะ เดี๋ยวแม่แอนนั่งรอในคาเฟ่ดีกว่า
<laughs> โอเคนะโอเคงั้นส่งแม่แอนตรงนี้นะคะน้องเกรซน้องกายครับจะพร้อมไหมคะวันนี้น้องเกรซน้องกายขับเป็นไหมคะเคยขับไหม snowmobile เนี่ยฮะโอเค
ไม่เคย
เดี๋ยวขั้นแรกนะคะป๊าป๊าจะขับนะคะกับจียอนจียอนคือคนดูแลที่นี่นะเขาจะขับให้เกสป๊าป๊าขับให้กายโอเคป่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่นอันนี้
Banana boat
ไม่ใช่ banana boat เป็นแพค่ะข้างหลังนี่นะโอเคแล้วก็ก่อนด้วยจะปิดด้วยให้เด็กๆขับเองโอเคนะโอ้โหกายกายไปเองเหรอ อย่านะอย่านะอ่าโอเคเกสก็จะไปนะคะโอเคพ่อลูกจะพร้อมจะซิ่งกันแล้วนะคะกายพร้อมไหม แล้ว ที่เขาก็จะมาจอดจุดจุดชมวิวนี่เพราะว่าเราจะสามารถถ่ายรูปนะแล้วก็เห็นมุมของโรงแรมได้เกสทำอะไรลูกฮะเกส <laughs> ลงมาทำอะไรฮะ อ่าไหนไหนไหนลองไปปัดไปปัดมาดิ <laughs> เออดีว่ะสนุกดีอะไรกายทำอะไรกายทำอะไร
ทำไมไม่ไปอ่ะ
โอ้โหเดี๋ยวเราจะนั่งแพนะ ครั้งก่อนเนี่ยมีคนร้องไห้นะแพเนี้ยฮะใคร เจ๊เหรอฮะเจ๊นี่จะร้องไห้อีกไหม ฮะ ร้องไห้ไหม
เดี๋ยวค่อยว่ากันค่ะ
<laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันยังไม่รับประกันว่าจะนี่ไหมโอ้ดูดูดูกายต้องจับดีๆนะฮะ ตกตกแพไหมเนี่ยฮะ ตกแพไหมเนาะ ฮะ <laughs> เอาละ หัวเรือดีๆนะหิวหัวเรือฮะ <laughs> บาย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  <laughs> อ่าบายบาย <laughs> ไปแล้วค่ะ เกสตื่นเต้นไหมเกส ตื่นเต้นอ๋อ โอ้โหมาแล้วค่ะ <laughs> ไปแล้ววู้วู้วู้ โอ้โหมันเอียงค่ะมันเอียง มันเอียง เกสเป็นไงเกสโอเคไหมโอ้โหมีเสียวอะมีเสียวงานนี้มีเอียงเลยนะเนี่ยโอ้โหนี่ อ่าโอ้เอียงอ่ะ ตอนนี้นะฮะเราก็นั่งแพมาต่อไปจะเป็นของเด็กบ้างแล้ว ฮะของเด็กจะขับได้ไหม นี่ไงนี่ไงของเด็กนี่ไงไปไปเลยเกสไปแล้วโอ้โหค่อยๆไปนะลูกโอ้โห เกสซิ่งฮะโอ้โห ไปแล้วค่ะเกสโอ้โห เลี้ยวไปตามทางนะ นี่น้องเกสน้องกายกำลัง train เหมือนกันนะฮะ ดูซิว่าน้องกายจะได้ไหมคะโอ้ โอ้นี่เกสกับกายไปได้แล้วค่ะ โอ้โห มาแล้วค่ะแม็กควีนมาแบบเงียบๆคันแดงๆอ่ะ แม็กควีนโอ้โหแม็กควีน อ่าเฮ้ยจะชนฟ้าแล้วโอ้โห แม็กควีนค่อยๆมาค่ะ แม็กควีนจะช้าแม็กควีนโอ้โหแม็กควีนค่อยๆไปกลัว แม็กควีนกลัว อันนี้อันนี้รู้สึกว่าจะเร็วกว่านะคะเกสเบรกไว้เลยแล้วก็ปล่อยกายนกน็อกรอบไปก่อนเกสแล้วค่อยไป หนุกไหมฮะ <laughs> โอเคเป็นไรคะแข็งเชียวฮะหนาวเหรอ มือแข็งเป็นไงกาย สนุกมากเลยกายก็ค่อยมา <laughs> เฮ้ยกายสรุปกายเลือดออกเพราะอะไรกาย
ปากแห้ง
ปากแห้งเหรอไม่ได้ไปต่อยกับเก้มาใช่ไหม <laughs> ปากแห้งดูดิโหอากาศที่นี่แห้งมากนะ อ่ะไปเดี๋ยวนั่งแพกลับเกสขาสนุกไหมคะกิจกรรม
เป็นไง สนุกค่ะก็
ที่เกา <laughs> เจ้าทอง
มือแข็งมาก ไม่สามารถกำสิ่งได้
หรอหรอมือแข็งเลย ดูสิมือแข็งเลย ดูเหมือนหมาม้าเลยค่ะหน้าแข็งหมดเลยดูนะฮะเนี่ยหน้าแข็งหมดโอ้ยมีสายตาจิกกายกายถึงกับปากแตกอะฮะปากแตกนี่ไม่ได้ไปต่อยกับใครมานะฮะ หนาวสนุกไหมลูก ฮะ สนุกเลยปากแตกอะอ่ะวันนี้ก็พอสนุกสนานนะฮะอ่ะ bye bye ทุกคนกันดีกว่านะมากันได้ที่โฮชิโนะรีสอร์ทนะฮะโทมาหมูนั่นเองอ่ะ bye bye ค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปของเราอยู่
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ๊ง
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งเพื่อติดตามกันด้วยนะคะเอา bye bye ค่ะ
บ๊ายบาย